คันส่ง ลูกหมากคันชักคันส่งอันตรายมากนะครับ คันเมื่อวานเนี่ยหลุดเลยนะดีแล้วไม่ลงข้างทาง เห็นไหมติดล้ออันนี้อยู่ติดล้อนะ มันหลุดออกอย่างนี้เลยเมื่อวานอันนี้ก็ อันนี้ยึดพวงมาลัยไว้ไปหาพวงมาลัยตัวนี้ ไปหาลูกหมากแรกพวงมาลัย ตัวนี้นะ มันหลุดอย่างนี้เลยปกติอันนี้มันจะอยู่ติดกับล้อติดล้อยึดไอ้ลุมล้อไว้หลุดอย่างนี้เลย ถ้าหลุดอย่างนี้ล้อจะไปข้างหนึ่งเลยนะดีแล้วไม่ลงข้างทาง โอ้อันตรายมากครับ ตัวไม่กี่ร้อยบาทอ่ะอย่าไปประหยัดเลย ไม่กล้าถ่ายรถ เกรงใจเจ้าของรถเมื่อวาน เนี่ยมันอยู่เงี้ยปกติมันอยู่เงี้ยครับพอมันตกหลุมปุ๊บมันหลุด ตอนเลี้ยวอ่ะ อ๋อนี่เข้าไปแล้วไม่หลุดเว้ย เนี่ยหลุดปึ๊ดเนี่ย ลงไปข้างทางเลยนะครับ ลูกหมากไม่กี่ร้อยอ่ะ หมดเป็นพันเป็นหมื่นนะถ้ามีปัญหามาเนี่ย เช็คดีๆหน่อยครับช่วงล่างอ่ะ อันตรายครับ คันส่งหลุดนี่แหละที่มาของคำว่าคันส่งหลุด